นี่นะคะมาร์กหนาๆทิ้งไว้ได้เลยนะคะ และดูผิวใกล้ๆนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะเคลือบผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำครีม DIY กันสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแก่ก่อนวัยหรือว่ามีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะบอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆ และราคาประหยัดด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นวัสลีนนะคะสำหรับตัววัสลีนที่หลายหลายคนได้เคยทดลองใช้นะคะความหนืดของตัวเนื้อครีมค่ะและเขาจะช่วยเรื่องต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้เป็นวัสลีนอยู่ประมาณ1ช้อนชานะคะ ต่อไปเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ค่ะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้นะคะสามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้แบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะหรือจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดก็ได้ค่ะใครสะดวกแบบไหนก็สามารถใช้แบบนั้นได้เลยนะคะใช้ประมาณ2ช้อนชาพูนๆเลยนะคะเอาพูนๆเลยค่ะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้นะคะใครที่แพ้แสงแดดมาหรือว่ามีผิวไหม้จากแสงแดดนะคะก็สามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นี้นะคะมามาร์กบำรุงผิวทุกคืนได้เลยค่ะเขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวได้ดีมากๆเลยนะคะส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นวิตามิน E บำรุงผิวค่ะสำหรับตัววิตามิน E บำรุงผิวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวลดความแห้งกร้านของผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกานะคะตัววิตามิน E ค่ะเขาจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานินเช่นลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยค่ะนี่นะคะเราจะใช้แค่1แคปซูลเล็กๆแบบนี้เลยนะคะหรือใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้านเยอะๆนะคะก็สามารถใช้เป็น2แคปซูลได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะสามารถเก็บไว้นอกตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะสามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 10-15 วันเลยค่ะกระปุกมาเก็บไว้ได้เลยค่ะ นะคะเราก็ได้เนื้อครีมเรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะเป็นเนื้อครีมที่เนียนมากๆและนุ่มมากๆ
การใช้สูตรนี้นะคะแนะนำให้ทาทุกคืนก่อนนอนทาหนาๆไว้จะดีที่สุดเลยค่ะหรือใครที่จะใช้ทาทั้งเช้าและเย็นก็ได้ค่ะล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยนะคะหรือว่าจะทาครีมบำรุงตัวอื่นๆลงไปก่อนก็ได้ค่ะมาร์กหนาๆทิ้งไว้ได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะเขาจะทำให้ผิวเราเนียนมากๆนุ่มมากๆและผิวมีความชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะแต่ถ้าใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะเพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
เลย นี่นะคะ มาร์กหนาๆทิ้งไว้ได้เลยนะคะ และดูผิวใกล้ๆนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะเคลือบผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวเนื้อครีมเขาจะซึมลงบนผิวเราค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปลองทำกันได้เลยนะคะ ใช้ทาก่อนนอนทุกๆคืนนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาผิวจะมีความแบบเนียนนุ่มและผิวฉ่ำมากๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ